ขอเสียงปรบมือให้กับคุณประเสริฐศักดิ์ปัตมฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
เดินไปหยิบหนังสือมาแล้วก็กำลังจะจ่ายเงินแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่อยากรู้
ครับ
แบบคร่าวๆว่าตอนจบเป็นยังไงครับ
ตอนจบ เอาเรื่องย่อไปก่อนเอาเรื่องย่อ
เอาเรื่องย่อเรื่องย่อ
ตกใจมากครับไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากได้เจอนักเขียนที่ตอนอ่านเนี่ยทำให้เจมขำจนท้องแข็งซิกแพคขึ้นเลยก็ได้มาเจอตัวจริงก็ประทับใจมากครับผมพี่อาร์มี่น่ารักมากครับ
คนแน่นมาก ไม่คิดว่าจะมีคนชอบหนังสือเล่มเดียวกับเราเยอะมาก เขาเคยบอกว่าตัวเองอะเป็น introvert แต่วันเนี้ย <laughs> รู้สึกมันไม่ค่อยเชื่อเหมือนแบบว่าแกมีพลังมากแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะ present มากเลยว่าหนังสือเล่มเนี้ยของแกมันดียังไง แล้วมันตลกยังไงอะเล่มเนี้ย
สิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดในเมืองใหญ่เมืองนี้นอกจากการมูการไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เทพทุกเชื้อชาติไปถึงหุ่นยนต์ Optimus Prime Miss Cybertron มันก็คือความตลกของคนไทยนั่นก็คือความตลกเนี้ย
มิสไซเบอร์ตรอน
sense of humor มองทุกเรื่องเป็นเรื่องตลกแม้เรื่องเหล่านั้นมันจะร้ายแรงมันทำให้คนไทยคนเมืองคนกรุงเทพเนี่ยมีชีวิตรอดได้ในสังคมที่มันแบบจะฆ่าเราให้ตายได้ในทุกวัน
เอาไปเลย 5 ดาวแบบเกินไปเลย 6 ดาว ตลกร้ายจิกกัดเสียดสีสังคม มีหลากหลายรสชาติในเล่มเดียว เป็น rom-com ก็ได้ เป็นไสยศาสตร์ต่อสู้ผี เป็นหนังบู๊แอคชั่นก็ได้ แล้วเขา blend ออกมาได้อย่างไม่เคอะเขิน
เป็นหนังสือของนักเขียนไทยที่แปลกแหวกแนวในยุคนี้
นิยายไทยจากรางวัลนักเขียนซีไรต์ที่อ่านง่าย mass สนุกเบียวขนลุกน่ารัก
การได้เห็นคนเตะปากผี การนำเอาเรื่องเล่าวัฒนธรรมไทยมาทำให้สนุกตลกจับต้องได้ควรค่าแก่การอ่านมากๆครับผม